สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราชเป็นประจำทุกวันครับผม กับคลิปหวยรวมนะครับฮานอยนะครับ ฮานอยรวมของทุกๆวันครับผม นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสรุปนะครับ ผลของฮานอยรวมของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเหมือนเดิมครับเลขราชก็ปล่อยของวันที่ สิบเก้า ต่อเนื่องเลยครับผม นะครับ ก็ก่อนไปดูตัวเลขผลสรุปกันและดู <coughs> ปล่อยต่อเนื่องก็ มาดูคำเตือนกันก่อนครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ มีโชคมีลาภ เป็นเศรษฐีทุกท่านครับผม รวย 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 รวยครับผม ทุกทุกท่านครับ เลขนาคราชนะครับผม ฮานอยรวมสูตรนี้นะครับ เดินทางในการใช้งานและเข้าอย่างต่อเนื่องก็วันนี้คลิปนี้นะครับคลิปของเมื่อวานสิบแปด ก็เป็นเวลาหกเดือนกับยี่สิบสามวันนะครับ หลักฐาน และการมองเห็นของ เอฟ ซี ทุกท่านคงรับทราบรับรู้นะ แต่เลขราชเขียนไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าจำนวนวันที่เดินมานะครับ คลิปนี้นะครับผม ความแตกต่างของทุกๆคลิปนะครับ คือมันจะมีแค่ตัววินนะครับเลขราชไม่ทำตัววิ่งรูดให้ ตัวเด่นให้นะครับ เพราะว่าเลขราชได้พูดไว้แล้วนะครับหกตัวทั้งหกตัวนี้นะครับ เลขราชคัดสรรมาแล้วเป็นอย่างดีเป็นอย่างดีนะครับในส่วนตัวของเลขราชนะครับ ว่า สามารถหกตัวนี้สามารถไปรูดได้ นะครับ วิธีการเลขราชบอกว่าชอบตัวใดนะครับ ให้นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่นท่านอื่น การที่นำตัวเลขของเลขราชไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นนั้นแปลว่า ความหมายนั้นไม่ได้แปลว่าใครเด่นใครดีใครเก่งไม่เก่ง แต่แปลความหมายว่าถ้าตัวเลขตัวใดของเลขราชไปเหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นสำนักอื่นที่ท่านให้ฮานอยรวม นะครับหรือฮานอย นะครับ นะครับฮานอยเฉพาะ แล้วไปตรงกับเลขหกตัวนี้เราก็ทำสถิติไว้ เมื่อตัวเลขมันตรงกันแล้วนะครับ ก็เพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าควรน่าจะเป็นนั้น ควรจะมาในเลขตัวใดในการรูดนะครับ ส่วนสิบห้าชุดนี้ครับผม สิบห้าชุดนี้ นะครับ เลขทางราชก็ได้คัดสรรมาจากหกตัวนี้แหละครับผมนำมาวินแล้วได้สิบห้าคู่ ชุดเจาะ แล้วในสิบห้าคู่ชุดเจาะนี้นะครับผม สามารถนะครับ นำไปใช้งานได้นะครับในการเสี่ยงโชคลงทุน ตั้งแต่เช้าถึงปิดหุ้น ถ้าฟังอย่างนี้ เอฟ ซี ก็คงจะเอ้า แล้วมันจะตัวไหนนี่แหละครับถึงบอกว่าเอาหกตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นซึ่งอื่น ท่านใดก็ตามที่ท่านให้นะครับ หุ้นนิเคอิเช้านิเคอิบ่ายจีนเช้าจีนบ่ายไต้หวันอะไรก็ตามครับที่ท่านให้ นะครับ แล้วอย่าลืมครับที่เลขราชพูด เราไม่ได้ไปพูดว่าการไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ใดนั้นแปลว่าใครแม่นใครไม่แม่นใครเก่งไม่เก่ง เราต้องคิดบวกครับผม คือนำตัวเลขไปเปรียบเทียบว่าตัวใดเหมือนกันไม่เหมือนกันเท่านั้น เพื่อเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี นะครับผมที่พูด ไม่ได้มีเจตนาว่าเลขราชไม่มั่นใจเหรอถึงให้ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์สำนักอื่น ไม่ได้มีเจตนาพูดอย่างนั้นครับผม โปรดเข้าใจและฟังเลขราชด้วยความชัดเจนนะครับ เลขราชพูดเพื่ออยากให้ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปของเลขราช ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดมีโชคลาภ มีเงินมีทองนำไปใช้จ่ายในครอบครัวชีวิตประจำวัน เป็นค่าขนมค่าอาหารค่ากับข้าวในครอบครัวเลี้ยงดูบุตรหลานอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องไปกระทบกระเทือนหรือเดือดร้อนเงินประจำของเรา นะครับ ขอให้มันได้ นะครับ ได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองใช้ทุกวันโดยไม่ต้องควักทุนเก่านะครับ เจตนาเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับเมื่อเข้าใจเจตนาของเลขนาคราชแล้วเราก็มาดูครับว่า เมื่อวานฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติและ วี ไอ พี นั้น ผลออกมาเป็นเช่นใด ถูกอกถูกใจตามที่เลขราชได้แนะนำไหม หรือเข้าใจยังไงเรามาดูกันครับ ผลฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออก แปดสามหนึ่งศูนย์หก นะครับ เข้าไปที่รูดสามบนครับ เข้าไปที่รูดหนึ่งล่างครับ เข้าไปที่คู่เจาะสามหนึ่งล่างครับ นะครับผม ได้สามเด้งนะครับ ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมเปิดหัวมาก็ได้เด้งเลยนะครับ ฮานอยทั้งหมดมีห้าฮานอยนะครับ แค่เปิดฮานอยมาเฉพาะกิจเราได้ไปหนึ่งคู่เจาะ กับตัวรูดสอง สองตัวนะครับได้สามเด้ง นั้นเราต้องการแค่เก็บสกอร์แค่สองนะครับแค่สองเด้งเราก็จะไม่ขาดทุนแต่ทีนี้มันยังเหลืออยู่สี่ฮานอยเท่ากับแปดครั้ง นะครับโอกาสของเรานะครับก็คือ อ่า หกต่อสองนะครับหกต่อสอง นะครับพอเหลือแปดครั้งหกต่อสอง ถ้าหกตัวนี้นะครับมันเข้าและคู่เจาะเข้าโอกาสที่เราจะมีกำไร นะครับในการลงทุน นะครับ ที่เราไม่ต้องเสียทุนนะครับมีแต่กำไรนั้นมีค่อนข้างสูงเพราะสองต่อหกนะครับ โอกาส เจ้านั้นคือสองนะครับ อากาศ โอกาสที่จะได้กำไรก็คือหกนะครับ นะครับ นะครับนี่คือการวิเคราะห์นะครับเลขราชพูดให้ฟังนะครับผมเพื่ออยากให้ เอฟ ซี ได้ฟังเลขราชและก็ได้ เข้าใจในเหตุผลในสิ่งที่เลขราชพูดนะครับ มาดูต่อครับ กาชาดผลที่ออกสี่ห้าห้าห้าสี่ เข้าไปที่รูดห้าบนครับ เข้าไปที่รูดห้า บนครับ เข้าไปที่รูดห้าล่างครับ เข้าไปที่ รูดสี่ล่างครับ เข้าไปที่ตัวเจาะห้าสี่ล่างครับ เข้าไปห้าเด้งนะครับ ดีใจด้วยนะครับผมเห็นหรือยังครับตะกี้เราต้องการแค่สองสกอร์นะครับทีนี้มันเกินมาสามนะครับนี่คือห้าเท่ากับ ห้าฮานอยแล้วนี่คือทุนครับ ทีนี้คือสามเนี่ยเป็นกำไรแล้วครับ เหลืออีกสามสกอร์อีกหกสกอร์นะครับ หกสกอร์นี่คือเพิ่มกำไรคูณเข้าไปครับเพราะนี่คือเราได้กำไรสามเด้งแล้วคือค่ากับข้าวค่าอาหารค่าใช้จ่ายชีวิตประจำวันของเรา นะครับ ถ้าพูดในการลงทุนนะครับหนึ่งบาทนะครับสามบาทเท่ากับสามร้อย เนี่ยครับสามร้อยสำหรับคนที่นะครับเข้าใจ ในการพอเพียงหรือเพียงพอในการใช้จ่าย นะครับ ดีใจแล้วครับผม ดีกว่าควักของเก่านะครับสามร้อยเนี่ยเลขราชถือว่า นะครับ มีค่ามากนะครับ ของทุกๆวันนะครับ มาดูต่อครับผมฮานอยพิเศษผลที่ออกสี่ศูนย์สามสองเจ็ด เข้าไปที่รูดสามครับบน เข้าไปที่รูดสองครับ ล่าง ได้สองเด้งนะครับ นะครับ ดูต่อครับผมฮานอยปกติผลที่ออก ห้า ห้า เก้า สี่ ห้า เข้ารูดห้าครับ บน เข้ารูดเก้าครับบน เข้าคู่เจาะ ห้าเก้าครับบน เข้ารูดล่างสี่ครับ เข้ารูดห้าเข้ารูดล่างห้าครับ เข้าคู่เจาะ สี่ห้าครับ ได้หกเด้งนะครับผม ดีใจด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับ ดูต่อครับฮานอย วี ไอ พี ผลที่ออก เจ็ด สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง เข้ารูดสองครับ บน เข้ารูดห้าครับ ล่าง เข้ารูดหนึ่งครับ ล่างเข้าคู่เจาะครับห้าหนึ่ง สี่เด้งนะครับผม ดีใจกับ เอฟ ซี จริงๆนะครับผม เรามาเช็คกันเลยครับได้กี่เด้งครับสาม ห้า สาม แปด สิบ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบเราหักออกห้ากำไรของเราก็คือสิบห้า สิบห้าเด้ง ตัวละบาทเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ นะครับ เรามีเงินใช้นะครับลงทุนตัวละบาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในต่อวันนะครับ นี่คือนะครับเลขนาคราชไม่รู้หรอกว่า เอฟ ซี คิดยังไงแต่ส่วนตัวเลขอธิบายในอัตราขั้นต้นนะครับก็คือหนึ่งบาทเท่านั้น นะครับส่วนใครจะมีทุนไม่มีทุนลงทุนยังไงนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ นะครับ นะครับกับห้าคู่เจาะ ถ้าใครมองเห็นหรือเข้าใจในสิ่งที่เลขนาคราชพูดนะครับอธิบาย นะครับจะมีกินมีใช้นะครับในรายวันไม่เดือดร้อน ในกระเป๋าหรือของเก่าเราเลยนะครับผม นะครับขอโชคดีทุกท่านนะครับมาดูต่อครับว่าเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับของวันที่สิบเก้า นะครับ เดินทางมาแล้วหกเดือนกับยี่สิบสี่วันนะครับผม หกเดือน ยี่สิบสี่วันนะครับ นะครับ เลขนาคราชฮานอยรวมวันที่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เลขวินนะครับ ห้า สาม หก สี่ เจ็ด แปด นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับนำไปรูดได้ทุกตัวนะครับอธิบายไปในเบื้องต้นแล้ว ได้คู่เจาะทั้งหมดสิบห้าคู่นะครับผม จะเห็นได้ว่าเลขราชแต้มสีส้มไว้นะครับผมทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่ นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวว่า นะครับ น่าจะมา เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสิบห้าคู่นะครับ ติ๊กไว้ให้เด่นไว้ให้ เจ็ดคู่ เราก็ไปใช้ความสามารถของเราที่เลขอธิบายไว้ว่า เป็นยังไงทำสถิติไว้ครับผมการมีสถิตินั้นนะครับผม เป็นเรื่องดีผลดีมากนะครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม ขอให้เลขราชนะครับวิเคราะห์และนำตัวเลขมาเสนอ เอฟ ซี นั้นได้อย่างถูกต้อง เข้าอย่างต่อเนื่องนะครับผม ให้มีโชคมีลาภกันทุกท่านจริงๆนะครับผม ท้ายนี้ขอทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ รวยรวยรวยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ